อ๋อ สวัสดีครับพี่น้องครับ ใกล้ฮอดแล้วครับ ลานป๋าเกื้อพัทยาสาย3โอ้ เจริญเนาะพัทยาเนาะ
จนจำได้แล้ว
เวลาโอ้ไกลๆตึกสูงหมดหลายวะเนาะ
ได้ละ
บ้านน้องนอกจากพัทยาที่มีตึกสูงตึกอย่างนี้ ภูเก็ตมัน ภูเก็ตกับไอ้ กับอย่างว่าที่เขาว่าใหญ่ๆว่าหาดใหญ่จังซี่
อ่า
เพิ่นมีตึกสูงตึกอย่างแบบนี้บ่เพราะว่า บ่เคยไปผู้ใดเคยไปเว้าสู่ฟังเด้อพี่น้อง หาดใหญ่ที่เขาว่าใหญ่ๆหรือสงขลา เมืองท่องเที่ยวเฮาน่ะมันมีอันใดที่เจริญคือยังพัทยาบ่ตอนนี้
อันนี้เกาะสมุย
หรือเชียงใหม่จังซี่
เกาะสมุยบ่แม่นเหรอ
ฮะ
เกาะสมุย
สมุยผมเคยไปมันก็บ่เจริญปานใดเลยล่ะ หรือว่าตะกี้วะ
เออ
ผมก็ไป 20 กว่าปีแล้วเนาะ
เดี๋ยวนี้ มันอาจจะเปลี่ยนแล้วก็ได้
ฝรั่งมันไปเกาะสมุยหลายกว่าเที่ยวภูเก็ตเนี่ย
ได้ปะ
เออ
ภูเก็ตบ่รู้ว่าเพิ่นมีตึกสูงแบบนี้บ่นะ
บ่แล้ว
หรือมีแต่รีสอร์ท
เออ
นั่นเลาะชายทะเล ในอย่างไปนะ มา30 บาท ลุก เป็นแผลนึงมา25กันได้ไหม อ่ะ25กันได้ไหม
เอาขึ้นมา
อ่ะเอา
อ่ะ
อ่ะสองแผล กู15 บาทเลย เวิร์ก เวิร์กจะบาท
อะไรก็25ทีของเดี๋ยวเลย
เออ
เดี๋ยวแรก50ที
เออ
เอา มันก็เบิดแค่นี้มันไม่รู้ด้านนะ
โอ้ย ฮะ
เบิดแค่นี้มันไม่รู้
บัตรเจี๊ยบบัตรเจี๊ยบ
อ่ะเบิดแค่นี้มันไม่รู้
เนี่ยตังตัง ก็เตรียมตังค์ไว้แค่นี้แหละ
50 บาทผมได้เด้อ
เอาไปโหลดให้ โอ้ก็อย่าว่าขึ้นมาเต็มนี่เอา50 บาททำไม
ลมพัดเย็นดีครับ อยู่พัทยาเพิ่งกับมี
เฮ้ยเมียบางรายช่องมาถูกเนี่ย
พัทยาเพิ่งกับปลูก
เจริญอ่ะ
ปลูกกล้วยกันเนาะพัทยาก็ได้ โอ้ช่องนั้นแม่มัน
โอ้
เฮ็ดช่องนั้นมัน
เขาว่าถึงช่องแล้วผม
เนี่ย โอ้ช่องนั้นมัน บ่
15 บาทครับ
15 บาท
เนี่ยเลย ทางผิดเลย
นี่15 บาทแบ่ง20 บาท โอ้ยหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
โอ้มัน
โอ้ย
บ่มันเลยช่องไหน
โอ้ โอ้
ไปช่องคุณไหม
มามาเดี๋ยวเด้อบาทแต่สาวแต่เสียวเนี่ย
มันใช่ล่ะ
แพ้ด้วยผมนะ
อะ
สอง
แพ้
แอร์เดียวนะ
สอง
50 ลง50
แพ้50กับแพ้25โอ้ตายตายตาย
กิโลละบาทเลยนะ อยากให้กินซื้อละ ไม่ได้คิดอย่างนั้น
น้องไปเต้นน้ำหนาแล้วน้องไปเต้น
โอ้ยบ่จำได้ที่ห้องก็ได้
เอากระจุดมาตั้งกี่วีเลยเดี๋ยวเนี่ย
มาเทียที่
แล่นแล่นกรุงเทพไปจนมันไม่อยากตั้งเลย
ไปแล้ว
นอกจากหมองไหนผมเคยไปเนี่ย ถ้าเลาะบางทีนี่แทบบ่ตั้งเลย
เออ บ่ได้นอนเลยวะ
โอ้ยไก่จะมาไม่ได้นอนนะแม่ ปวดต่อหาท่านเยอะ
โอ้บ่ได้นอนเลยดิ
หลับมาตั้งแต่ไหนพอเอ้ย ตั้งแต่ออกมาพุ่นบอก
ก็บ่ก็นั่งเป็นหมู่เจ้ามา
โอ้ย มีไผนั่งน้ำอย่างคน เพราะว่าได้ยินมา หาดใหญ่ก็เป็นเขตปกครองพิเศษแบบเดียวกันครับ พัทยาเนี่ยแหละแต่ไม่รู้ว่าความเจริญกับความใหญ่ความ อันนั้นน่ะมันเศรษฐกิจมันดี ก็ดีกว่า เพราะว่าก็บ่เคยไปนะมันไกลนะ ไอ้มีจ้างหมอลำไปเรียนเนาะพอได้ไปเรียนภาคใต้ได้ปะ
โอ้ยากอยู่
แต่เหนือเนี่ยบ่ได้ขึ้นไปหรอกเพราะว่ารถที่ขึ้นบ่ไหว
ไปคือเอาล่ะเพราะว่าหมอนบ่สันดอกหมอน
เอ้ย
ยืด
นั่นอีก ประตูสู่เมืองพัทยา อ้าวน้องไตเติ้ลขึ้นไปชิดซ้ายนะขึ้นไปชิดขวาปะ
เอาต้อง
วันนี้ไปเข้าทางพัทยากลางเลยนะ
เอาต้องไปทางเก่า
เอาไปทาง เนี่ยมีตัว แต่ GPS มันหายไปพูดดิ
โอ้ ทอง ทองคุณทอง
ติดไฟแดง นี่ถนนปาโลมาเนี่ยจำมาได้
มาดูมา
มาบัดนี้เป็นบ้านเจ้าของแล้วตอน พัทยา เอาตะลู พัทยาใต้
เอ๊ะเขาตะรู้เขาไม่ได้ไปเลยเด้นี่
บ่ได้เล่นกันเลาะน้าเกลือโลโก้ตรงนี้นั่นก็บ่มีอ่ะ
เอาวัดเขาตะรู้เขาก็ไม่ได้ไปวะ
เดี๋ยวจะเพิ่นสิแวะร้านไหนได้แล้ว แต่ร้านป๋าเกื้อสะดวกกว่าเนี่ย เดี๋ยวเขาตะลุ ที่จริงในพัทยาใต้เนี่ยเขาเคยเล่นอีกสองหม่องหมดเนี่ย
พอเขาตะรู้เลยอยากไปกินข้าวร้านนั้นเลย
โอ้โห อยากไปกินข้าวเลย
แซ่บ แซ่บดีเลย
ไม่อยากไปกินอันอยู่อันร้านข้าวขาหมูภูเขียวนั่น
อยากคือกัน
ไปขอนแก่นก็ร้านอยู่ อันคอสะพานของบ้านทุ่งเนี่ย ไป สุรินทร์ก็อยู่หม่อง ท่าตูมเนี่ยแยกนะฮะเนี่ยข้าวมันไก่ เลี้ยวซ้าย ผ่านตะเลิด
เบิ่งผู้ใดฮอดก่อนกัน
มา
มา
ฮอดขั้นแรก
มาออกมาเข้าก่อนจันเถิดมา
พวกนั่นแต่เขาว่ามันติดมาจากไฟแดงอ่ะสองไฟแดง
มันบ่เล่นอีเนี่ย
ไปเลย
โอ้ยเล่นแล้วได้คืนก็บ่เล่นจังจ้ะ
เอาแค่มันเห็นโง่
โอ้ยเห็นได้
แต่พูดเด้แต่พูด
มาแต่พูดบ่ได้มาเนี่ยมา
แม่นนี่แหละ ชิมด้วยกันเลย
ไปตอนเขาลงทางไปนั่นก็ได้ นะ เราเสียงไปอ่ะ เบาเลย
เห็นรถผู้สาวเลยว่า เนี่ยก็ซื้อปิ้งไก่ปิ้ง
เออบอกไปร้านนั้นน่ะ
ไปร้านแดงไปร้านจานละ120นั่นหรอ ดีเพีย
ถึงแล้ว มาวันนั้นเพิ่นเจาะเฮ็ดร่องน้ำอยู่นี่เด้อ
โอ้มาเที่ยวก่อนไปกินโตกับหมาหน้าที่ร้านพี่นี่หว่า มีคนไปน้ำมัน
มาอีกแล้วสาวน้อย นี่เนาะ
ฮอดแล้วฮอดแล้ว โอ้ยพี่น้องเอ้ยอย่าว่ากันเด้อไฟเลี้ยวบ่ติด
โอ้น้ำไม่มีเลย
แปลนอาดลาด
แม่น้ำได้น้ำไปไหน
แต่พูด
<laughs> แต่พูดมาดีนะเจ้าวลิน
คุณตูดไอ้ไหนดีแล้วตูด
อ่ะ
ฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ